มานั่งอยู่ข้างๆร้านเนี่ย <chuckles> เผื่อใครสงสารก็โยนให้อ่ะขาโจอ่ะขาโจอ่ะ <laughs> ถ้าขับรถก็เรียกเด็กรถนะ <chuckles> อันนี้เรียกเด็กอะไรอ่ะเด็กร้านไก่อ่ะ <laughs> เราจะนั่งอยู่บางทีไปซื้อก็ยังให้เขาไม้หนึ่งแต่จริงๆไม่ต้องให้ก็ได้เจ้าของร้านเขาก็ให้อยู่แล้วล่ะใครมาเห็นก็ให้เขาอะขาโจขาโจแล้วมาหลายตัวนะ มากันแล้วก็พากันมาพากันมา <laughs> ชอบเขาชอบไงเขาชอบไก่หมากับไก่นี่ ไอ้นี่กันไม่ได้เลยนะที่บอกว่าอะไรนะอยากไปอยู่วัด ไปทำไมไปทำไม อยากไปอะไรนะอยากไป อยากไป อยากจะไปเฝ้าไก่ให้หลวงตาเปล่าหรอก <chuckles> จะไปกินไก่หลวงตา <laughs> หมาวัดไม่ชอบไล่ไก่ <laughs> อยากจะไปกินไก่ของหลวงตา <laughs> เพลงมันก็ตลกดีนะอยากไปอยู่วัดไปทำไมไปทำไม <laughs> มันก็ ชีวิตเนอะมันก็สนุกดีนะ หมุนไปหมุนมานะ คนกับหมานี่มันไม่ได้มันต้องอยู่ด้วยกันไปตลอดนะ ไม่ชอบคนที่เกลียดสัตว์นะคนที่ไม่ชอบสัตว์นี่อันนี้จะไม่ยุ่งด้วยเลยนะแต่ว่าไม่ได้พูดนะแต่ว่า คนนี้ฉัน ห่างไปเลยห่างไปเลยฉันไม่ขอ วิสาสะด้วยคิดแบบนี้เลยนะถ้าใครไม่ชอบสัตว์นะ เพราะเราชอบแต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะชีวิตของเขาชีวิตใครชีวิตมันนะ เราชอบสัตว์จนเราไปไหนไม่ได้ดูเอาสินะ คิดจะไปนะคิดอยู่เนี่ยทุกวันนี้คิดอยู่นะคิดคิดคิดในหัวสมองคิดเนี่ยฉันอยากจะไปนั่งรถไฟแล้วเมื่อไหร่ฉันจะได้ไปฉันมีสัตว์อยู่เนี่ย พูดออกสื่ออย่างเงี้ยเมื่อไหร่ฉันจะได้ไป พูดไป คร่ำครวญเนี่ยเขาเรียกคร่ำครวญ คร่ำครวญ ก็ต้องคุยไป อยากจะไปเฝ้าไก่ให้หลวงตาน่ารัก ไปซื้อนะอย่างจะบอกเมื่อกี้จะคุยค้างไว้คืออย่างนี้มันจะมีกลืน มีเนื้อไก่แล้วก็มีโครงอันนั้นชอบหมดนะแล้วก็มีเครื่องในตับอะไรเงี้ยแล้วก็จะมี บั้นท้ายไก่ <chuckles> หลานชายก็ชอบกินชอบกินแล้วไปกับแม่แม่ก็เป็นคนโบราณ อะไรมีแล้วหลานก็กระมิดกระเมียนซื้อก็ซื้อเด็กมันผู้ชายมันก็ซื้อมันชอบกินก็ซื้อใครๆก็ชอบก็ซื้อแต่คนแม่ก็โบราณไงแม่ก็คงไม่เคยรู้อ่ะ ถ้าแม่เขาก็ทิ้งอะอะไรเงี้ย ของมีกินเยอะแยะต้องไปกินตูดด้วย <laughs> แม่ว่าต่อหน้าเลยที่ร้านเลย <laughs> กลับมาแม่ก็บ่นก็มิดก็เมียนบ่นเนี่ย ไปกินอะไรมันอาบอายขายหน้าเขาอะไรเงี้ย <chuckles> หลานมันก็ชอบกินนะหลานผู้ชายอะเด็กอ่ะเขาก็กินกันนะเนาะมันก็มันหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่แม่แบบแม่เป็นคนโบราณรับไม่ได้แม่คงไม่เคยรู้ว่าเขากินกันเขาทำกินกันถ้าเกิดสมัยแม่แม่คงทิ้งอ่ะ แม่ก็บ่นมาถึงบ้านเลยนะกลับมาแม่ก็ยังบ่นอีกอ่ะของกินมีเยอะแยะไม่กินไปกินตูด <chuckles> แม่ก็บ่นหลานก็คือ <chuckles> แม่ก็จริงๆเลยเนาะ คือสิทธิส่วนบุคคลนะแม่นะ <laughs> ใครก็จะกินอะไรก็กินไปเนาะ <chuckles> รสนิยมอ่ะมันคือรสนิยม <laughs> เล่าให้ฟังนะคะ <laughs> ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยเนาะมันก็อร่อยอ่ะนางก็เคยกินนางก็ชอบกินเหมือนกันอร่อยดีแต่ว่าต้องทอดแต่ต้องทำสะอาดนะต้องตัดตรงนั้นออกไปเลยนะถ้าไม่ตัดให้สะอาดนะมันจะเหม็นสาบ <chuckles> เดี๋ยวก็กินนะ <laughs> แต่ว่าไปซื้อก็ต้องกระมิดกระเมียนหน่อยบางทีเราก็บางคนก็มอง <laughs> แม่ว่าต่อหน้าที่ร้านเลยอะไรของกินเยอะแยะไม่กินไปกินตูด <coughs> แต่ที่ร้านเรียกบันท้ายนะ <coughs> จะบอกแม่แล้วว่าแม่ขาคุณแม่ขาคุณแม่เจ้าขา เรื่องแบบนี้มันคือรสนิยมนะคะ ว่ากันไม่ได้นะคะ <laughs> ว่ากันไม่ได้เลย ใครชอบอะไรใครไข้ไข้ค้าใครไข้ค้าม้าค้าขาช้างขา <laughs> รสนิยมค่ะคุณแม่ค่ะ ขำดีเหมือนกัน ขำดี <laughs> เล่าให้ฟังเนาะคุยกัน รำพึงในป่าช้า <laughs> เล่าอะไรก็เล่าไม่จบหรอกแล้วเล่าซ้ำเล่าซากเพราะชีวิตคนเรานะมันซ้ำซากอะจริงไหมคะ ชีวิตคนเรามัน